ครับ แล้วก็มาดูอันนี้เราจะพูดถึงนโยบายของที่พูดเมื่อวานแล้วนะครับ
อืม
หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องเอ่อลดน้ำมันดีเซลเป็น สามสิบ บาทนะครับ ทีนี้เราก็มาดูว่าอ่าณตอนนี้เนี่ยราคาค้าปลีกน้ำมันเป็นยังไงบ้างนะครับ กรอบสีแดงที่วงมาให้แล้วเนี่ยก็จะเป็นราคาน้ำมันดีเซลนะครับเห็นว่าตอนนี้เขาขายกันอยู่
อืม
สามสิบเอ็ดจุดเก้าสี่ ครับทุกปั๊มเลยนะครับ
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะปรับลงมา สามสิบ เนี่ยก็ต้องไป ไปปรับเปลี่ยนจากโครงสร้างราคาน้ำมันเนี่ยแหละนะครับ
อืม
ซึ่งภาพทางด้านซ้ายเนี่ยเราก็จะเอามาให้ดูนะครับว่าสัดส่วนเขามีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งตรงนี้เรียนตามตรงว่าทางรัฐบาลยังไม่ได้ชัดเจนบอกชัดเจนนะครับว่าจะทำในส่วนไหน
อืม
แต่ว่า พี่เล้ง analyst ของเรานะครับ คาดว่าน่าจะไปดูในส่วนของภาษีสรรพสามิตตัว excise tax
ใช่เพ ราะมันเป็นตัวที่มีมีตัวเลขเล่นได้เยอะอยู่นะครับ
ใช่ครับผม แล้วก็เป็นภาษีท้องถิ่นนะครับผม
อืม
ก็คาดว่าจะปรับตรงนี้นะครับ แต่ว่าจริงๆปรับลงมาเหลือ สามสิบ มันไม่ได้จาก สามสิบสอง ลงมาเนี่ยมันก็ไม่ได้เยอะมากก็น่าจะทำได้
ก็ก็เยอะอยู่นะ <laughs> เพราะหมายถึงว่าทำได้ใช่มันก็เป็นการปรับมาในระดับหนึ่งเหมือนกันแล้วถ้าถ้าจำได้ก่อนหน้านี้ก็มีหลายๆช่วงเหมือนกันที่รัฐบาลชุดที่ผ่านมาเนี่ยก็พยายามที่จะแคปตัวดีเซลให้ไม่เกินสามสิบก็จะอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดเก้า กันเนี้ยตลอดแล้วก็ตอนนี้เนี่ยนโยบายออกมานี่มีเฉพาะดีเซลด้วยก็คือเบนซินเนี่ยไม่ได้พูดถึงก็แสดงว่าน่าจะเป็นลักษณะของการชดเชยต่อแต่ว่า
ครับ
อย่างที่เล้งบอกก็คือตัวภาษีสรรพสามิตเนี่ยจะเป็นตัวที่มันมีมันมี cushion มีให้เล่นได้ค่อนข้างเยอะนั้นปรับลงแค่สองบาทเนี่ยก็ไม่น่าจะเป็นประเด็นทำได้เลยซึ่งวันที่ที่เขากำหนดมาแล้วก็คือน่าจะเริ่มได้วันที่ยี่สิบกันยายนนี้นะครับนี่ก็ก็ไม่ไม่กระทบผลเรื่องของค่าการตลาดอะไรพวกนี้ด้วยก็น่าจะ
ครับใช่
ภาพรวมของ กลุ่มเนี้ยก็น่าจะยังไม่ได้ไม่น่ามีผลกระทบในเชิงลบขนาด
ครับ อ่าใช่แต่ว่าที่ต้องระวังนิดนึงคือถ้าน้ำมันมันผันผวนขึ้นไปมากกว่านี้เนี่ยอาจจะอาจจะเริ่มมีผลกระทบแล้วนะครับผมอาจจะเริ่มไป
ใช่ อืม
squeeze ในค่าการตลาดของปั๊มนะแต่ณตอนนี้
ใช่ มันจะเป็นปัจจัยเรื่องนั้นไม่ใช่ปัจจัยเรื่องการลดราคาตรงนี้ใช่
อ่าใช่จะเป็นคนละปัจจัยแล้วก็คงต้องติดตามไปก่อนนะครับ
ครับ
แล้วก็มาดูกันว่าใครมีสัดส่วนดีเซลเยอะละกันนะครับผมอย่าง
อืม
โอ อาร์ เนี่ยก็จะมีสัดส่วนขายดีเซลเนี่ย สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
เอ่อก็คำแนะนำ โอ อาร์ เป็นยังไงครับพี่มนต์
ก็เป็นถือนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเอ่อมันก็มีหลายๆเรื่องที่นอกจากเรื่องของน้ำมันเองก็มีพวก non-oil เนี่ยก็เหมือนกับภาพรวมก็ธุรกิจมัน soft ลงมานิดนึงด้วยจากที่เคยคาดการณ์ว่าจะได้ดีกว่านี้อะไรเงี้ยครับก็เราก็เพิ่งปรับแนะนำคำแนะนำมาเป็นถือนะครับสำหรับ โอ อาร์ ก็ราคาเหมาะสมอยู่ที่ยี่สิบเอ็ดบาทนะครับ
อืม
ก็ upside อาจจะยังมีอยู่บ้างนะครับแต่ด้วยตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องรอนิดนึงเหมือนกันว่าหลังจากลดราคาลงมามันมีผลกระทบอะไรมากหรือเปล่าซึ่งณปัจจุบันยังไม่ได้มีออกมาชัดเจนว่าไอ้ลดสองบาทเนี่ยเอามาจากไหนบ้างซึ่งภาษีสรรพสามิตก็เป็นสิ่งที่เราคาดการณ์นะครับ
ครับ ครับ ครับผม ถัดมามาดูตัว พี ทีจี
อืม
นะครับ อันนี้สัดส่วนดีเซลเยอะกว่า โอ อาร์ เยอะเลยนะครับ
ใช่
ก็จะอยู่ที่ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติราคาน้ำมันมันมีขึ้นไปมากกว่านี้แล้วโดน squeeze margin ใน
อืม
ตัวผลิตภัณฑ์ที่เป็นดีเซลเนี่ย ptg ผลกระทบน่าจะเยอะกว่า
ครับ เพราะว่าต้องต้องยอมรับว่ารัฐบาลเขา cap ที่ไม่เกินสามสิบปุ๊บเนี่ย มันทำให้ราคาถูกล็อกแล้วเวลาที่ราคามันขึ้นมันลงเนี่ยแต่ปั๊มเนี่ยอาจจะ
ครับ
ปรับตัวได้ยากกว่านิดนึงนะครับแล้วโดยเฉพาะ ptg เนี่ยอย่างที่ทุกคนทราบว่าปั๊มส่วนใหญ่ก็จะอยู่ถนนรอง target เขาก็จะเป็นรถบรรทุก
อืม
อะไรเงี้ยก็ทำให้สัดส่วนดีเซลเนี่ยค่อนข้างเยอะ นะครับก็ภาพรวมโดยเฉพาะช่วงที่น้ำมันราคาขึ้นมาเยอะๆเนี่ยเราก็มีเพิ่งปรับคำแนะนำเป็นถือเหมือนกันเพราะว่า
ครับ
ภาพรวมต่างๆเนี่ยมันกระทบการตลาดที่เขา manage เรียกว่ายากขึ้นแล้วก็มันมันน้อยลงเรื่อยๆอย่างเงี้ยก็ทำให้ตอนนี้ก็ภาพรวมก็เลยเป็นแค่เป็นถือนะครับ สิบเอ็ดจุดเจ็ด ซึ่งในนี้เรายังไม่ได้ factor in พวกความเสี่ยงต่างๆเข้าไปมากเท่าไหร่นะครับแค่ตอนนั้นเป็นเรื่องแค่ราคาน้ำมันนะครับถึงแม้ว่าราคาตอนนี้มี
ครับ อืม
upside อยู่พอสมควรเนี่ยแต่ก็ก็เรียกว่าเราก็ยังกังวลอยู่เหมือนกันว่ามันจะมีผลกระทบอะไรกันเปล่าเพราะว่าด้วยความที่ margin มันน้อยมากๆเนี่ยเวลามันขยับโดยเฉพาะช่วงน้ำมันขึ้นแบบนี้เนี่ยอาจจะมีผลลบของบริษัทค่อนข้างเยอะนะครับ
อืมครับก็ตอนนี้ก็เป็นถือทั้งสองตัวเลยนะครับ
อืมใช่สำหรับปั๊มก็คงไม่ถือก่อน
ที่ ใช่นะครับก็มาดูกันครับผมว่าค่าการตลาดเนี่ยมันมีผลกับกำไรจริงไหมนะครับผมทางภาพทางด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นค่าการตลาดย้อนหลังนะครับ
อืม ครับ
จะเห็นว่าปี สองพันยี่สิบสองเนี่ยครับแท่งที่สองของทางด้านซ้ายเนี่ย ค่าการตลาดหล่นลงมาเยอะมากครับผมตอนนั้นเนี่ยอยู่ประมาณสัก
อืม
หนึ่งจุดสอง บาทนะครับปกติปั๊มเนี่ยถ้าจะโอเคโอเคกำไรโอเคเนี่ยมันต้องแบบสัก หนึ่งจุดแปด ขึ้นไปใช่ไหมค่าการตลาด
ใช่ใกล้ๆสองจะดีที่สุด
ใช่แต่ว่านี้เหลือ หนึ่งจุดสอง ภาพทางด้านขวาเนี่ยสะท้อนเห็นชัดเจนเลยครับกำไร เก้า เดือนของ ptg ที่เขามีสัดส่วนดีเซลเยอะเนี่ย
อืม
เอ่อปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยจะเห็นว่าหล่นลงมาเยอะมากนะครับผมจากปี สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยเห็นว่ากำไรยังดีอยู่เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ผลักเอ่อเรียกว่ามันเป็นไปตามนั้นเลยนะครับพอค่าการตลาดต่ำเนี่ยกำไรก็จะลดก็เลยเป็นประเด็นที่นักลงทุนติดตามกันนะครับ
อืม ใช่ อืมครับ
แล้วก็มาดูในส่วนจริงๆรัฐบาลมีพูดนิดนึงนะครับผมเรื่องเบนซินว่าจะจะช่วยไหมแต่ว่า
เหมือนก่อนหน้านี้จะ
พูดแบบแตะๆนะครับผมแต่เบื้องต้นเนี่ยจริงๆ ตัวของเบนซินเนี่ยอันนี้เอาภาพของ โครงสร้างราคาน้ำมันมาให้ดูนะครับที่เป็นวงสีแดงเนี่ยก็จะเป็นพวกน้ำมันเบนซินนะครับ
<laughs> อืม
จะเห็นว่า มันเบนซินเนี่ยเป็นตัวที่เก็บเกินนะฮะที่ไปช่วยชดเชยดีเซล
อ่าใช่
นะครับผมก็คิดว่าถ้าเกิด ตรงตรงนี้พี่มนต์คิดว่าไงครับเขาเขาจะเก็บจะช่วยตรงเบนซินไหมฮะ
ผมคิดว่าละณปัจจุบันน่าจะยังไม่ทำอะไรกับเบนซินเพราะว่าแน่นอนคือการที่จะไปชดเชยดีเซลนอกจากเบนซินแล้วถ้ามันมีเรื่องภาษีเรื่องกองทุนน้ำมันอะไรพวกนี้เพิ่มเติมเนี่ยน่าจะดูเอฟเฟกต์ก่อนว่าหลังจากนี้แล้วมันสามารถจะ control ได้ไหมแล้วเบนซินเนี่ย เขาอาจจะเป็นลักษณะของการช่วยเป็นกลุ่มๆอย่างที่เขาพยายามทำเช่นอาจจะเป็นกลุ่มแท็กซี่กลุ่มวินมอเตอร์ไซค์หรือเป็นกลุ่มเกษตรกรอะไรแบบนี้เป็นกลุ่มเฉพาะแต่ว่าไม่น่าจะเป็นลักษณะของการลดแบบหวานโดยทีเดียวนะครับแล้วก็ต้องยอมรับคือระบบขนส่งในประเทศไทยเนี่ยเน้นก็คือเป็นดีเซลเป็นหลักนั้นก็เลยต้องช่วยเหลือดีเซลก่อน
ครับ อืม ครับเหมือนดีเซลเนี่ยจะช่วยลดต้นทุนภาคธุรกิจแต่เบนซินเหมือนจะเป็นรถขับส่วนตัวก็เลยอาจจะไม่ได้สนับสนุนเท่าไหร่หรือเปล่าครับ
นะครับ ใช่ ในมุมทั่วไปจะมองอย่างนั้นแต่จริงๆบางทีมันก็จะมีพวกอย่างเกษตรกรหรือพวกขนส่งสาธารณะเนี่ยส่วนใหญ่มันก็ยังเป็นเบนซินอยู่โดยเฉพาะอย่างแท็กซี่หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืมครับ
ถึงแม้จะมีบางส่วนเป็นแก๊สไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็ยังมีอยู่ในบางส่วนก็ดังนั้นเนี่ยภาพรวมก็ตอนนี้ก็คือรัฐยังไม่แตะเบนซินก็อาจจะให้ส่วนเกินเนี่ยชดเชยกันไปก่อนแล้วดูเอฟเฟกต์ถ้ามีโอกาสแล้วทำให้ทุกอย่างมัน balance ได้เนี่ยเบนซินก็อาจจะมีโอกาสที่ได้รับการช่วยเหลือเหมือนกัน
ครับเพราะว่าสมมติถ้าเกิดเขาลดเบนซินด้วยโดยใช้การเอ่อ ลดการเก็บ
อืม
เข้าเงินเข้ากองทุนน้ำมันเนี่ยมันก็จะยิ่งทำให้
ใช่
balance sheet ของกองทุนน้ำมันแย่ลงนะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพของกองทุนน้ำมันนะ
ใช่ อืม
สองกันยานะครับต้นเดือนนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าติดลบประมาณ ห้าหมื่น กว่าล้านนะครับแต่ตัวที่ติดลบเยอะเนี่ยจะเป็นของ
ใช่
แอล พี จี นะครับสี่หมื่น
อือฮึ
ล้านได้นะครับส่วนน้ำมันเนี่ยจะอยู่ที่หมื่นล้านนะครับ
อือฮึ ซึ่งก่อนหน้านี้คือด้วยด้วยการที่ราคามันก็ปรับขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยก็ทำให้ กองทุนน้ำมันมันติดลบน้อยลงเรื่อยๆล่ะแต่ถ้าสมมติมีการช่วยเหลือดีเซลเนี่ยอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งเหมือนกันที่คนจะมองว่าสุดท้ายกองทุนน้ำมันอาจจะติดลบเพิ่มแล้วมันจะไปได้ถึงไหนอะไรเงี้ยซึ่งก็ถ้าจำได้เนี่ยเราเคยคุยกันเรื่องนี้ก็คืออาจจะไปได้อีกประมาณ
ครับ
ห้าหมื่น ล้านโดยประมาณนะครับแล้วก็เลยเรียกว่ากองทุนเองมันก็ไม่ได้เป็นสถานะที่จะช่วยเหลือได้เยอะแหละอันนี้ก็ต้องยอมรับนั้นก็เลยต้องจับตาหลายๆอย่างนั้นถึงภาพรวมๆเลยทำให้คิดว่าเบนซินเนี่ยไม่น่าที่จะถูกลดราคา
ครับ